สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผมกับชุดแท้งน้ำหอสูง กับเซตโซลาร์เซลล์ครับผม เซตนี้เป็นชุดอ่าแท้งน้ำหอสูงนะครับผมขนาด หก เมตร ถัง สามพัน ลิตรนะครับ หนึ่งถังนะครับ สามพัน ลิตรหนึ่งถัง เป็นถังแกรนิตนะครับผมถังลายออนแกรนิตตัวนี้จะไม่มีตะไคร่น้ำนะครับ น้ำแรงมากนะครับผมนี่ทีมงานลองเปิดน้ำดูได้นะครับ สวยๆเลยนะครับ งานดีเลยครับผมงานคุณภาพนะครับผม อันนี้เราใส่ลูกลอยให้ลูกค้าด้วยนะครับอ่าปั๊มโซลาร์เซลล์นี้ของลูกค้าติดไว้แล้วนะครับ อ่าให้เราใส่ลูกซอยลูกลอยแล้วก็ขึ้นแทงน้ำให้นะครับ ตัวนี้เป็นสีโอ๊กนะครับ สีสวยเลยนะครับ เป็นเข้ากับเข้ากับบ้านเลยนะครับนี่จะเป็นบ้านของลูกค้า เราใส่ไฟกันครับสวยๆเลย เราก็กำลังทีมทีมช่างอีกทีมหนึ่งก็กำลังทำอยู่ครับเซตนี้ มาสวยๆเลย บ้านไม้เลยนะครับ ผมบ้านไม้อย่างดีเลยนะครับ สวยงามเลยนะครับ เราก็ ดีใจนะครับที่ลูกค้าให้เรา ได้เข้ามาทำงานที่นี่ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยครับผม <coughs> เราก็ทำเต็มที่นะครับ งานเราเราก็ ถือว่าเราก็ได้คุณภาพนะครับในตัวงานของเรา ชุดแทงน้ำหัวสูงเป็นแป๊บน้ำทั้งหมดนะครับตัวนี้เซตนี้นะครับ แป๊บน้ำเลยใช้การใช้งานที่ยาวนานแน่นอนครับผมไม่ต้องกลัวนะครับ ถังสามพันลิตร อันนี้เป็นชุดอ่าโซลาร์เซลล์ขนาด อ่า หกแผงนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์สองแรงนะครับผม เราใส่ลูกลอยขึ้นถังให้เรียบร้อยนะครับเซตงานสวยงามเลยใช้งานดีนะครับ เราใส่ใจตั้งแต่ฐานรากเลยนะครับผมไล่มาตั้งแต่ฐานรากจนถึงนะครับฐานรากเราก็จะเป็นพื้นกรวดอย่างดีนะครับ ใส่แข็งแรงแน่นอนครับผม เซตงาน ครับ พ่นสีเคลือบเหล็กกัลวาไนซ์อีกชั้นหนึ่งแข็งแรงสวยงามเลยครับผม งานเรานะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สอง นะครับผมขอบคุณครับ